สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้นะครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาออนทัวร์อยู่กับอีหยังเนาะบาดนี้ บรรยากาศดีนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาว 100% นะครับผม อากาศเย็นเล็กน้อยถึงปานกลาง มากเป็นหย่อมๆ นะครับ สำหรับโซนจังหวัดชลบุรีนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนตำบลหนองรี อำเภอบ้านบึงนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ พื้นที่โดยรอบจะเต็มไปด้วยภูเขานะครับ ท่านใดอยากมาเที่ยวเชิงธรรมชาติก็มาได้นะครับ ข้างหน้าตรงเข้าไปข้างในจะมีฝายน้ำล้นบ้านมะเฟืองนะครับ ก็จะมีปลาเยอะนะครับ ใครอยากได้ อยากให้อาหารปลามาได้นะครับ ซื้อมาติดไม้ติดมือมาได้เลยนะครับ หรือไปซื้อที่หน้างานก็มีนะครับ ไอ้หน้าฝายนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดโซน โอ้ มาจัดมีตติ้งได้นะครับตรงนี้ บรรยากาศกำลังดีนะครับ ตรงนี้โล่งนะครับ พื้นที่โล่งนะครับ ตอนกลางคืนก็น่าจะมีไฟตลอดนะครับตรงนี้ โอ้ น่าจัดมีตติ้งนะครับ มีตติ้งรถเครื่องเสียงรถทั่วไปนะครับ โอ้ หรือจะเอาหมอลำมาลงก็ได้นะครับตรงนี้ <laughs> พื้นที่กว้างนะครับ ใครสามารถ เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ข้างในก็จะมีเป็นโซนลานกางเต็นท์ก็มีนะครับ วันหลังต้องมาจัดนะครับ พักสักคืนหนึ่งนะครับ เบียร์สักสองสามลัง <laughs> น่าจะสบายใจขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้วยน้ำหนอง ห้วยหนองคลองบึงนะครับ ตรงนี้ แต่ก่อนเขาน่าจะเป็นการขุด เขาน่าจะขุดหาทองหาอะไรสักอย่างนี่แหละครับ หาเพชรหาพลอยนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้จะขุดถ่านหินนะครับ น่าจะเป็นหินแร่นะครับ พวกหินไปทำพวกปูนพวกอะไรต่างๆ นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนขุดดินหินแร่เยอะนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เลยไปอีกหน่อยจะอยู่ตรง เอ๊ะ เขาเรียกอะไรนะ ที่เขาเรียกแกรนด์แคนยอนนะครับ แต่นะ บรรยากาศดีนะครับ แวะมาได้นะครับผม วันนี้ก็จัดหนักจัดเต็ม เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับตะไคร้ให้หน่อยด้วยครับ <laughs> กับช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้นะครับ นานๆ เราจะลงคลิปให้ชมนะครับ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ